สวัสดีครับ ผมวิทยานิธิพันธ์ นายกองค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย วิทยาลัยเทคโนโลยีรัตนโกสินทร์ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ วันนี้ผมและทีมงานอวท รับหน้าที่เป็นพี่เลี้ยงหรือสตาฟในกิจกรรมส่งเสริมคุณธรรมและจริยธรรม กิจกรรมเตรียมความพร้อมเข้าสู่รั้วชัยพฤกษ์ของนักศึกษาปวชปีหนึ่งครับ
พวกเราทั้งนั้นเอาจากคู่เร็วไวสักคน มา ศรีรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลพิภพจงได้โปรดเสด็จมาคุ้มครองรักษาจอนะครับ
มีเพื่อนมากมายได้รู้จักเพื่อนใหม่ด้วยครับคนในแผนกก็ได้รู้จักเพื่อนใหม่ได้รู้จักคุณครูได้รู้จักพี่สตาฟอะไรพวกนี้ครับ
ก็ประทับใจเรื่องที่นอนแล้วก็ห้องอยู่ค่ะ มันสะอาดแล้วก็แอร์เย็นด้วย กับข้าวที่นี่ก็อร่อยมากค่ะ บริการให้ทุกอย่างพร้อมมาก
ก็ดีครับสอนดีแล้วก็สนุกด้วยครับ
ก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับที่พาพวกผมมาร่วมกิจกรรมในวันนี้ครับก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนด้วยนะครับ
สนุกสนานค่ะแล้วได้ความรู้มากมายค่ะ มีความท้าทายดีค่ะ
ตื่นเต้นค่ะ แล้วก็สนุกมากเลยค่ะ
กิจกรรมสนุกมากค่ะ พี่ๆเป็นกันเอง แล้วก็สร้างเสียงหัวเราะให้ เยอะมากๆค่ะ รู้สึกสนุกสนานไปด้วยค่ะ
ประทับใจตรงกิจกรรมค่ะ เพราะว่ามีความรู้มากมายให้เราได้รับรู้แล้วก็ นำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ
ค่ะ ก็หนูก็ขอบคุณพี่จอนะคะที่มาสร้างเสียงหัวเราะแล้วก็ สร้างกิจกรรมนี้ขึ้นมา รู้สึกสนุกมากแล้วก็มีความสุขที่ได้ หัวเราะค่ะ
รู้สึกมีความสุขกับพี่เขามากค่ะ เพราะพี่เขาเป็นคนสนุกสนานมากเลยค่ะ
เท่ระเบิด ครับ
โอเคครับเท่ระเบิดครับขอบคุณครับ
ถ้าพูดถึงความรู้สึกรู้สึกว่าครั้งนี้ผมได้ทำอะไรที่ผมไม่ค่อยได้ทำเหมือนกันนะ แล้วก็ไม่เคยได้ลองด้วย มาคุมเด็กแล้วก็มาคอย ให้น้องๆอยู่ในแถว หรือว่าเล่นกับเด็กอะไรอย่างนี้ครับ ก็เป็นอะไรที่ตื่นเต้นแล้วก็รู้สึกมีความสุขครับ
จะบอกว่ามันทำให้เรานะคะ ส่งเสริมความมั่นใจในตัวเองมากขึ้นทำให้เรามีความเป็นผู้นำมากขึ้น
พวกเราได้จับตรงนี้ เข้ามาพวกเราลองดี ครับผมนนทวัฒน์ ดุษฎีดารงค์ประธานชมรมลูกเสืออาสาสมัครข้ารองพระบาทครับ
จากการจัดกิจกรรมเนี่ยผมอยากทราบว่าพี่จอร์จมีความรู้สึกแบบในภาพรวมยังไงบ้างครับ
ก็เหมือนที่เคยบอกในทุกปีฮะเวลาที่กลับมาที่ R-TECH จะเหมือนกลับมาครอบครัว น้องๆก็น่ารักเวลาทำกิจกรรมด้วยกัน เราไม่ได้มาสอนนะเรามาทำกิจกรรมร่วมกันแล้วก็ชวนน้องๆมาเป็นเพื่อนร่วมอุดมการณ์ด้วยกันเรื่องความรักชาติของแผ่นดินเรื่องความเป็นไทยขณะเดียวกันก็สร้างเสริมเรื่องของการสร้าง team building ให้ลูกน้องทุกคนรู้สึกว่าเรากำลังอยู่ในครอบครัวเดียวกันผมเองมีอาชีพเป็นวิทยากรเนาะก็มีหน้าที่ภารกิจในการเดินทางทั่วประเทศทำกิจกรรมให้หลายการศึกษาถ้าผมพูดอย่างนี้คงไม่ผิดว่าผมไม่ค่อยได้เจอท่านผู้บริหารที่ทุ่มเทกับนักศึกษาในขนาดนี้เพราะว่าท่านไม่ได้มีทำเพียงหน้าที่บริหารแต่ท่านมีจิตวิญญาณของผู้บริหารที่จะดูแลน้องนักศึกษาทุกคนทั้งขณะศึกษาอยู่และก็เรียนจบออกไปท่านดูแลครบทุกมุมทุกด้าน เป็นผู้บริหารที่น่าชื่นชมมากทีเดียว
ให้พี่จอร์จเนี่ยบอกกับน้องๆทุกคนหลังจากจบกิจกรรมครั้งนี้ครับ
อืมวิทย์รู้ใช่ไหมว่าชมรมพี่ชื่อข้ารองพระบาท
อ่ารู้ครับ
งั้นเป้าประสงค์สำคัญก็คือผมอยากให้น้องๆทุกคนทำหน้าที่ตอบแทนคุณแผ่นดินผมว่ากิจกรรมการฝึกอบรมเนี่ย มันเป็นเรื่องการสร้างบุคลากรให้ทำงานร่วมกันได้มีความใฝ่ฝันร่วมกันและขับเคลื่อนไปในทางเดียวกันว่านั่นคือสิ่งที่ผมผมรู้สึกมีความภูมิใจกับมัน ว่าเวลาทำกิจกรรมออกไปน้องๆจากที่วันแรกมาไม่รู้จักกันกลายเป็นเพื่อนเป็นฝูงกันใครจะรู้อนาคตเขาอาจจะสร้างธุรกิจใหญ่โตด้วยกันก็ได้
ชื่อโครงการก็บอกแล้วนะคะว่าสร้างคนดีแล้วก็มีความสุขสู่วิถีสังคมนะคะ กิจกรรมก็เป็นเรื่องของค่ายคุณธรรม จริยธรรม สร้างสายสัมพันธ์ก้าวเข้าสู่ครอบครัวรั้วชัยพฤกษ์นะซึ่งชื่อบอกชัดเจนเลยนะคะว่ากิจกรรมตรงนี้เรามีจุดมุ่งหมายนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคุณธรรม จริยธรรมนะคะหรือว่าจะเป็นเรื่องของการที่เราทำให้ลูกปวชหนึ่งที่เข้ามาใหม่นะคะมาทำความรู้จักกันมากขึ้น ถือเป็นโอกาสที่ดีนะคะที่เราได้วิทยากรนะคะซึ่งเราได้ห่างหายจากท่านไปนานนะคะเนื่องจากด้วยสถานการณ์ต่างๆนะคะแล้วเราก็ได้กลับมาแล้วก็ทางวิทยากรก็เป็นวิทยากรมืออาชีพ
ในฐานะทีมของอวทนะครับขอขอบคุณแม่ผอนะครับที่ให้โอกาสพวกเราเนี่ยได้มาดูแลน้องๆนะครับซึ่งเราเนี่ยได้วางแผนเตรียมความพร้อมเป็นอย่างดีในการดูแลน้องวางแผนจัดอย่างดีนะครับขอบคุณสำหรับโอกาสครั้งนี้ครับ
ค่ะ
ส่วนความรู้สึกก็คือรู้สึกดีใจแล้วก็ประทับใจครับที่น้องๆทุกคนเนี่ยให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีแล้วก็อยากจะขอบคุณน้องๆที่ให้ความร่วมมือนะครับแล้วก็สถานที่อิงทารีสอร์ทจังหวัดนครนายกซึ่งเรามาเป็นครั้งแรกเนี่ยผมมีความประทับใจในสถานที่ ห้องพัก กิจกรรม วิทยากร รวมถึงบรรยากาศโดยรอบเนี่ย เอ่ออย่างที่แม่ผอบอกว่าเรามาในฤดูที่แบบว่าฝนตกมันจะค่อนข้างเย็นแล้วก็เย็นสบายมาก อย่างแรกคือความสามัคคีครับ การวางแผนการบริหารจัดการต่างๆ โดยเฉพาะเราที่เป็นผู้นำเนี่ย เราจะจัดแจงงานให้เพื่อนๆ ให้ทุกคนเนี่ยช่วยกัน cheer up น้องให้น้องเนี่ยเข้าร่วมกับกิจกรรมได้มากขึ้น จะได้มีความสนุกสนาน แล้วก็ทุกคนได้มีความประทับใจในกิจกรรมในครั้งนี้ครับ มันจะเป็นภาพจำตลอดไปอีกสามปีนะครับ
ถ้าผมนับไม่ผิดมันเป็นสิบสิบรุ่นแล้วเนาะวิทย์เองก็เคยมาค่ายกับพี่
ใช่ ใช่ครับ
พรุ่งนี้ปีหน้าวันเดียวกันนี้ของปีหน้าก็จะมีน้องกลุ่มใหม่เข้ามา แต่ความประทับใจของทุกรุ่นก็ยังจดจำอยู่รวมรุ่นวิทย์ด้วย
ใช่ครับ
และผมว่าทุกคนที่เข้ากับผมวันนี้ก็จะจดจำเรื่องราวที่สวยงาม ก็ฝากไว้นะครับว่าสิ่งใดที่น้องๆเห็นว่าเป็นประโยชน์แก่การดำเนินชีวิตเอาไปใช้แล้วก็ก้าวไปด้วยกัน อยู่ในรั้วเดียวกันพวกเราคือ R-TECH ครอบครัวเดียวกันครับ
ขอบคุณครับ
ทั้งหมดนะคะก็คิดว่าน่าจะเป็นแนวทางที่ดีแล้วก็น่าจะเป็นสิ่งที่ดีในการดำเนินกิจกรรมในครั้งนี้นะคะก็ขอให้ทุกคนนะคะมีความสุขนะคะขอให้กลับไปแล้วก็เริ่มต้นชีวิตใหม่กับแนวทางชีวิตที่ได้รับไปในวันนี้นะซึ่งถือว่าเป็นประสบการณ์ชีวิตที่ดีๆที่เราจะสามารถนำไปใช้พัฒนาตนเองนะคะเพื่อที่จะอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขนะคะแล้วก็เป็นกำลังสำคัญของ สังคมและก็ของประเทศชาติด้วยนะในการที่ประเทศของเรามีเยาวชนที่มีความเข้มแข็งไม่อ่อนแอนะคะก็จะเป็นกำลังที่ดีของประเทศชาติต่อไปนะคะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ